ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ ไปดูทักษะการใช้สื่อและการสื่อสารเบื้องต้นสำหรับคณะทำงานและเยาวชนที่จังหวัดลำปางค่ะ เพื่อปรับไปใช้การทำงานในชุมชนค่ะ
ด้วยความเจริญของเทคโนโลยีด้านการสื่อสารทำให้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เช่นการสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการทำงานด้านต่างๆ รวมทั้งการส่งเสริมกิจกรรมรักการอ่านของเยาวชน ศูนย์เรียนรู้เพื่อครอบครัวเข้มแข็งจังหวัดลำปาง จัดกิจกรรมอบรมพัฒนาศักยภาพการใช้สื่อให้แก่คณะทำงาน ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ผู้ปกครองเด็กปฐมวัย และเยาวชนในพื้นที่ซึ่งเป็นผู้เกี่ยวข้องและใกล้ชิดกับเด็กปฐมวัย เพื่อเป็นการส่งเสริมสร้างเสริมพฤติกรรม และวัฒนธรรมการอ่านให้เข้าถึงทุกคนครับ
เป็นโครงการภายใต้โครงการหลักคือโครงการอ่านยกกำลังสุขเพิ่มสุขชาวลำปาง ที่ดำเนินการอยู่ในขณะนี้อยู่ 6 พื้นที่ 6 ตำบล เฉพาะอำเภอเมืองนี่มีที่เดียวครับที่ตำบลบ้านแรงแม่ทะก็มีที่เทศบาลตำบลศิริราชคือตำบลสันดอนแก้ววังเหนือมีทุ่งหัวครับเสริมงาม2ตำบลคือเสริมซ้ายและเสริมขวา ซึ่งมีวัตถุประสงค์ที่จะสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้ปกครองให้กับผู้เกี่ยวข้อง ได้เข้าใจว่าในเรื่องของการอ่านมีความสำคัญอย่างไร เพื่อจะให้เกิดความตระหนักอันนี้โดยณโลกปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องของการสื่อสารเข้ามามีบทบาทต่อการพัฒนาเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเราก็พัฒนาโครงการเราให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้เรียนรู้ในเรื่องของการผลิตสื่อดิจิตอลเพื่อที่จะนำเอาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับข้องกับการอ่านออกไปเผยแพร่สู่สาธารณชนต่อไป
ช่วงแรกเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการถ่ายวิดีโอ และการตัดต่อด้วยโปรแกรมโทรศัพท์มือถืออย่างง่าย เพื่อให้เยาวชนที่เข้าร่วมได้ทดลองฝึกปฏิบัติจริง ฝึกความชำนาญในการใช้งาน เพื่อสามารถนำไปปรับใช้ในการทำสื่อ ในกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในพื้นที่ชุมชน ให้คนภายนอกได้รับรู้ถึงเรื่องราวในชุมชน ผ่านมุมมองของเยาวชนในหมู่บ้านครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอรัชพรจำใจนะคะ
ได้เรียนรู้เรื่องการตัดต่อคลิป ทักษะการตัดต่อคลิป เทคนิคการถ่ายภาพ เพื่อนำไปใช้สิ่งที่เราจะทำเล่าเรื่องราวต่างๆ และสื่อสารประเด็นและการอ่านในชุมชนของเราครับ
ได้เรียนรู้การตัดต่อคลิปค่ะ การเพิ่มเสียงลงไปในคลิป แล้วก็การใส่ภาพลงไปในคลิปวิดีโอค่ะ ก็คือนะคะ ถ้ามีการจัดกิจกรรมก็จะเป็นการถ่ายคลิปลงสื่อค่ะ เพื่อให้บุคคลภายนอกนะคะ ได้รู้ว่าชุมชนเราจัดกิจกรรมอบรมเกี่ยวกับอะไรค่ะ
นอกจากการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารจะช่วยตอบโจทย์ความสนใจของพวกเขาแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือช่วยให้พวกเขาหันกลับมาสนใจในเรื่องราวที่บ้านเกิดของพวกเขาด้วยครับ อนุพงษ์ ตาจินะ นักข่าวพลเมืองจังหวัดลำปาง รายงาน
ช่วงนี้ติดตามค่ะ